สวัสดีครับผม อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ ไก่ต่อเหล่าเพชรพญาไพรจังหวัดเพชรบูรณ์ ออกแล้วครับ ลูกเจ้าสิบนิ้วออกแล้ว แต่ยังไม่รู้นะว่าว่ามีกี่ตัว ผมยังไม่ได้นับครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาให้พ่อเอาพ่อมาให้ชมกันครับ เผื่อใครยังไม่ทันได้เห็นเจ้าสิบนิ้ว ยังไม่เคยเห็น นี่ครับคือเจ้าสิบนิ้ว ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ ที่ว่ามีชื่อเจ้าสิบนิ้วก็เพราะว่าเขาสิบนิ้วครับ นิ้วจะออกมาพิเศษหน่อย เป็นไก่ต่อตัวหมานตัวนึงเลยครับผม ขนหน้าอกแดงครับ นี่ตั้งเปิด สวยครับ เดี๋ยวไปชมลูกของเขาครับผม เดี๋ยวให้ชมลูกคอกแรกกันครับ นี่เป็นลูกคอกแรกครับผม ลูกคอกแรกเจ้าสิบนิ้ว นี่ครับ แต่นิ้ว จะยาวไม่เหมือนพ่อครับ พ่อเขาจะนิ้วยาวครับผม อันนี้เขาจะนิ้วสั้น น้องล่าสุดออกมาแล้วครับผม นี่ครับให้ดูลักษณะครับ อันนี้เป็นลูกเจ้าสิบนิ้ว ลูกคอกแรกกำลังเล่นเลยครับกำลังต่อกำลังเข้าป่าเลยครับ รุ่นนี้ แต่ปีนี้ยังไม่มีเวลาออกครับเพื่อนๆ สวยครับ เดี๋ยวชมลูกเลย นี่ครับเพื่อนๆ ยกหลังมาเลยครับ เพิ่งจะออกวันนี้เลย แม่เขาเป็นสายกะต๊ากครับเพื่อนๆ เป็น นิ้วปกตินิ้วธรรมดาครับ ให้ชมตัวแรกก่อนครับผม นี่ครับ โอ้โห ดูนิ้วครับทุกคน นี่ครับ นี่สิบนิ้วครับ ดู สิบนิ้วตัวเล็กออกมาแล้ว เดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่ามีกี่ตัว นี่ไข่เขา เป็นแม่กะต๊ากครับ เพื่อนๆผมทำไว้ทำไว้ไม่เยอะครับทำไว้แค่แม่เดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่แปด มีอยู่แปดตัวครับเพื่อนๆ แต่ผมต้องเช็คก่อนว่ามีสิบนิ้วกี่ตัว นี่ก็จะเป็นนิ้วธรรมดาครับ นี่ครับเพราะว่าแม่เขาก็เป็นนิ้วปกติครับเพื่อนๆเป็นสายกระต๊ากของผมเพราะ ผมใช้เล่นต่อไก่ป่าอยู่แม่นี้ กระต๊ากดีครับ เห็นถามกันมาเยอะจองกันมาเยอะครับผม เพราะไม่ทันครับลูกเจ้าสิบนิ้ว เพราะผมเอาใส่แม่หลักแค่ แม่เดียวครับ โหแต่สิบนิ้วตัวนี้ครับดูดูนิ้วครับเพื่อนๆโอ้ยาวมากเลยครับดู โอ้ยังสวยเลยตัวนี้ ถ้า <coughs> จุดนี้ คนที่จองผมไว้นะครับที่ถามไว้ผมก็จะปล่อยไปอย่างนี้นะอย่างตัวผู้สิบนิ้วตัวเมียนิ้วปกติผมก็จะให้แบ่งไปอย่างนี้ครับ เป็นคู่อย่างนี้นะเพื่อนๆ ถ้าอย่างตัวผู้สิบนิ้วตัวเมียนิ้วปกติ อีกตัวนึงก็จะเป็นสลับกันครับเพื่อนๆ แบ่งกันไปเล่นครับ อู้ตัวนี้ออกมา สีพ่อเลยครับสีแดง สีเจ้าสิบนิ้วเลยครับหน้าอกแดงอย่างเงี้ย โอ้ตัวนี้สิบนิ้วด้วยครับทุกคน ตัวนี้สิบนิ้วด้วย โอ้ แปดตัวครับเหลืออยู่ไข่อีกสองฟอง นี่ตัวนี้สิบนิ้วเหมือนกันครับนิ้วนิ้วจะสั้นหน่อยตัวเนี้ยเหมือนคอกพี่ของเขาครับเหมือนคอกแรกที่ผมมาให้ดูอะ ยังเปียกๆเลยเพื่อนๆเพิ่งออก เดี๋ยวผมคัดสิบนิ้วก่อนนะว่าสิบนิ้วมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม แป๊บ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  สี่ ห้า สิบนิ้วห้าตัวแล้วครับเพื่อนๆคอกนี้ โอ้สิบนิ้วห้าตัวแล้วอะ
ออกกี่ตัวนะ
ออกแปดตัว
โอ้ดกเว้ย
สิบนิ้วห้า คอกนี้ให้สิบนิ้วไล่ว่ะ
นั่นเสียเริ่มเข้มข้นแล้ว
อู้ สิบนิ้วหก นี่ครับเพื่อนๆชุดนี้สิบนิ้วหมดเลยครับสิบนิ้วมีหกตัวครับอีกสองตัวเป็นนิ้วปกติ นี่ครับผม ลูกจะสิบนิ้ว โอ้ชุดนี้ ชุดนี้ก็ติดจองแล้วนะครับเพื่อนๆ ติดจองแล้ว ทำไว้ไม่เยอะครับ เป็นแม่กระต๊ากครับเพื่อนๆนี่เป็นแม่กระต๊าก ใส่กับเจ้าสิบนิ้ว นี่ครับ ให้ดูหน้าตาครับ ให้เพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับผมปีที่แล้วผมเอาแม่นี้เข้าป่า ทั้งหมดแปดตัวครับเพื่อนๆแปดตัวสิบนิ้วมีอยู่หก อีกสองตัวก็นิ้วธรรมดาครับเหลืออีกสองฟองต้องรอรอลุ้นคืนนี้ครับว่าจะออกหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูพ่อเขาพี่เขาครับผม นี่ครับผมนี่คือเจ้าสิบนิ้ว คือพ่อของเขาครับผม นี่คือเป็นลูกของเจ้าสิบนิ้ว ตัวนี้คือเจ้าฟ้าลั่น เป็นลูกคอกแรกเลยครับที่ผมเก็บไว้ ชุดนี้ก็เหลืออยู่แค่ตัวเดียวครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ถามลูกเจ้าสิบนิ้วมาเยอะเลย ชุดนี้ก็น่าจะ แบ่งให้เพื่อนๆไปเล่นครับ ชุดนี้แต่ก็ติดจองไปแล้ว สี่ตัวห้าตัว นู่นนะครับอายุสองเดือนครับถึงจะปล่อยได้ ถึงจะแบ่งไปกลัวมันตายครับเอาไปตอนเล็ก ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องหนุ่มบ้านโนนไก่ต่อเหล่าเพชรพญาไพรจังหวัดเพชรบูรณ์ คลิปนี้ลาก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ